เหตุการณ์ที่ ผมคิดมาโดยตลอดว่าว่า คืนเมื่อคืนเนี่ย คิดว่ากูต้องโดนอมแน่ๆเลยผมรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย เหตุการณ์เมื่อคืนนะครับผมจะบอกไว้ก่อนว่ามีคน มีนักร้องเขาเรียกว่าเป็นศิลปินดาราเลยด้วยซ้ำไปนะครับพี่โต้งทูพี
อ่าฮะ อ่าฮะ
ออกข่าวว่าโดน
เออ
แฟนคลับจับเขาหน้าเวที
เฮ้ย
ให้สัมภาษณ์ว่าล่วงละเมิดทางเพศ
อ่าฮะ
ผู้หญิงล่วงละเมิดทางเพศผู้ชาย
อืม
ยังไงต่อไปมึงรู้จักเมฆอภิสิทธิ์ยัง
ยังไงฮะ
โอ้โหพันจับแทบจะถอกออกมาอยู่แล้ว ว่าเป็นอย่างครับผมจับได้นะครับผมไม่เคยหวงนะครับที่ทำเรื่องยังก็ตามแต่ แต่ว่า ถ้าขอจับคืนอย่าทำอย่างนี้ ได้ไหมขอแค่นั้นแหละ
ขอ
เรามันโตๆกันแล้วโตๆกันแล้วอย่าอย่าโกง
ขอขอชัดๆอีกทีไม่ได้ยินไม่ชัดเมื่อกี้ขอชัดๆอีกที
ทำยังไงดี
ว่ายังไงถ้าถ้าเขาเขาเขาจับทำเราเราทำไง
ผมก็ขอแบบเหมือนที่คุณจับของผมใช่ไหม ผมขอจับหีขึ้นเอาเอาแบบ
พูดตรงๆเลยพูดตรงๆเลยดีกว่า
เพราะว่าเราก็เป็นคนเหมือนกันนะครับเรามีอารมณ์เหมือนกันเวลาแบบคุณคิดว่าหน้าตาสวยๆอย่างคุณแล้วมาจับความผมแล้วผมจะควยไม่แข็งเลยฮะ เราก็มีอารมณ์เหมือนกันนะฮะก็ขอจับคืนหายกันไปแค่นั้นนะอาจจะมีกลิ่นอะไรติดมือมาก็ไม่เป็นไรฮะ เอาจริงเมื่อเมื่อวานนี่คือผมใส่เข้าไปเลยประมาณสามสามนิ้วนะฮะ ด้วยความโมโหคือเขาเขาจับแล้วเขาก็บิดนะฮะผมก็เลย แต่ว่าเขาใส่กางเกงแบบบางๆอะนะ
อ่าฮะ
บางประมาณเออประมาณผ้าอย่างเงี้ย
จะบอกแล้วว่าควักทะลุถุงน่อง
ไม่รู้แต่ว่าเข้าไปเลยสามนิ้ว พูดเล่นนะครับผมสีสันนอกนะครับคืนนี้นะฮะอ่ะ
ครับผม
เออถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงมือคอ
มือกลอง